สวัสดีครับ คลิปนี้มาสรุปผล อาอีกคลิปหนึ่งเรื่องการปลูกต้นโกโก้นะครับ ตามที่ผมได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องการปลูกต้นโกโก้ แล้วก็ทำคลิปลงไว้ ให้ชมกันหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้โกโก้เริ่ม สุกละ จะเก็บ เก็บผลได้นะครับ ตามลำต้นก็มี ออกดอก ต้นนี้คือต้นที่ปลูกไว้ในบริเวณในเมืองหนึ่งต้นเพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ ผมจำระยะเวลาไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่น่าจะเกินสองปี ไม่น่าจะเกินสองปี หรืออาจจะมีสองปีนะครับ ต้องตามไปดูคลิปหลังๆที่ผมทำไว้ สำหรับท่านที่มือใหม่ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษาก็ยินดีแชร์ริ่งแบ่งปันนะครับ ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้ เรียนรู้แบ่งปันกันไปนะครับ โกโก้